รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอทคอม สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย สามโมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรียนเชิญคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเลยท่านที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราแล้วขอบคุณมากๆนะครับส่วนท่านที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เชิญเลยจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราสดๆหรือจะฟังย้อนหลังก็ได้รวมทั้งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเรียนเชิญเลยนะครับในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราแล้วก็สองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สอง ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญนะครับฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือแม้แต่เรื่องการจัดพอร์ตการลงทุนเชิญได้เลยผมรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนนะครับคุณอิสิรักษ์ฝากคำถามมาบอกว่า เค ที บี มีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรสะสม เค ที บี มาสองปีแล้วน่าสนใจไหมเบื้องต้น เค ที บี ก็จัดอยู่ในกลุ่มที่หลายโบรกแนะนำว่าเป็นหุ้นที่จ่ายผลตอบแทนในเรื่องเงินปันผลค่อนข้างสวยนะครับเพราะฉะนั้นจัดอยู่เป็นหุ้นที่ถือได้ในระยะกลางแล้วก็ยาวด้วยแต่ว่าในเชิงลึกในเชิงแนวโน้มต่อไป เค ที บี มีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรจะรีบจัดให้นะครับคุณอิสรักษ์แล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะครับต่อมาครับท่านต่อมาที่ฝากคำถามผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ของเราคุณสุทธิรักษ์นะครับหมายเลขสี่ตัวหลังสามห้าหนึ่งสองนะครับคุณสุทธิรักษ์อยากขอถามความเห็นหุ้นสามตัวด้วยนั่นคือตัว บี อี เอ็ม ตัวของ เอส ซี Assets แล้วก็ บี จี พี ซี นะครับเขียนสลับหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> นะเดี๋ยวตรวจสอบดูอีกทีนะครับสำหรับคุณสุทธิรักษ์นะครับสามตัวเดี๋ยวตรวจสอบให้แล้วกันเดี๋ยวให้ทีมงานตรวจสอบนะครับว่าตัวที่สามเนี่ยเป็น บี ซี พี จี หรือว่าเป็นตัวไหนกันแน่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรีบจัดคิวตอบให้สำหรับคุณสุทธิรักษ์นะครับท่านต่อมาครับคุณศศิธรคุณศศิธรฝากคำถามมาอยากทราบเรื่องหุ้นกู้ ซี พี เอฟ น่าลงทุนไหม และถามว่าถ้าจะลงทุนระยะยาวกับ เอ โอ ที เนี่ยแนวโน้มจะเป็นอย่างไรขอแนวรับด้วยนะครับแหม เอ โอ ที ฟังดูแล้วกับข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่น่าจะกระทบมากแหละครับลงแล้วก็มีเด้งยังจัดอยู่เป็นหุ้นพิมพ์นิยมที่ยังคงได้รับคำแนะนำจากหลายโบรกอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าหาจังหวะเข้าซะหน่อยกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรีบบรรจุในคิวให้ด้วยอย่างด่วนเลยสำหรับสามท่านนี้นะครับแล้วก็รบกวนลงทะเบียนด้วยสำหรับคุณอิศิรักษ์คุณสุทธิรักษ์แล้วก็คุณสศิธรนะครับคุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันนะครับมีคำถามก็อย่าปล่อยไว้ให้อัดอั้นตันใจนะครับฝากคำถามมาได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนั่นเองนะครับแล้วสำหรับงานสำคัญที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ลงทะเบียนสำรองที่นั่งแล้วหรือยังนะครับงานนี้ดีแล้วก็ฟรีด้วยแล้วก็จะเป็นโอกาสให้เราได้พบกันนะครับไม่ได้พบกันนานแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับคิดถึงคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเลยนะครับผมหมายถึงงานสัมมนาที่เป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาณ หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยชั้นเจ็ดอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับมางานนี้เนี่ยครบถ้วนทุกกองทุนที่จัดมาให้เลือกช็อปกว่าพันกองทุนจากบลจ.ชั้นนำและพบกับกิจกรรมแนะนำกองทุนแบบตัวต่อตัวจากผู้เชี่ยวชาญด้วยเริ่มปฏิบัติการวางแผนลงทุนกับเครื่องมือสุดล้ำออมเท่าไหร่ถึงจะมีใช้ตอนเกษียณนะครับและพิเศษครับปาฐกถาของพี่ตู่คุณวรวรรณธาราภูมิในฐานะนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนนะครับในหัวข้อเริ่มออมเงินอย่างถูกวิธีสร้างชีวิตดีด้วยการลงทุนแล้วตามด้วยสัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนรวมโดยสุดยอดกูรูระดับแนวหน้าของประเทศนะครับพี่ธีรนาถรุจิเมธาภาสจากทิสโก้คุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์จากธนชาติคุณวิโรจน์ตั้งเจริญจากบลจ.กรุงไทยคุณแบงค์ชยนนท์รักการจนันท์หรือมิสเตอร์เมสเซนเจอร์จากบลน.อินฟินิตี้โดยมีผมยุทธนา กระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับถ้าสนใจนะครับสำรองที่นั่งด่วนเลยสามวิธีนี้วิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดนะครับแล้ววิธีที่สามเข้าไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus เข้าไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus ก็สามารถลงทะเบียน จองที่นั่งในงานสัมมนาในครั้งนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน สาม วิธีสะดวกวิธีไหนเชิญได้เลยนะครับ แล้วก็ในงานนี้นะครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ตลาดหลักทรัพย์ มหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้าน อย่าลืมนะครับ สมุดบัญชีเงินฝากแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนติดตัวไปด้วยนะครับ แล้วไปพบกันในงานนะครับ ส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับ เดี๋ยวจะให้มุมมองเทรนด์แนวโน้มตลาดหุ้นในช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์ แนวโน้มจะเป็นอย่างไร ถ้าดูจากเครื่องมือทางเทคนิคหรือว่าการดูกราฟนะครับ ผมเชิญท่านอาจารย์เบฟครับ คุณธัญพัฒน์ธัญศิริ อาจารย์พิเศษฝ่ายหลักสูตรโครงการพิเศษ เอ็ม บี เอ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านกราฟเทคนิคนะครับ อาจารย์เบฟนะครับ จะมามองทิศทางแนวโน้ม และจะมีหุ้นกราฟเด่นมาฝากกับเราในวันนี้ด้วย ซึ่งอาจารย์เบฟ คุณธัญพัฒน์พร้อมแล้ว ที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ อาจารย์เบฟ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาสวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับ เวลาก็น้อยยังสละเวลากลับมาคุยกับเรา ขอบคุณอีกครั้งนะครับ อาจารย์ครับ
อ๋อ ครับยินดีมากครับ
อาจารย์ครับ ด้วยกราฟทางเทคนิคเนี่ย แนวโน้มของ เซ็ต Index ในช่วงครึ่งหลังของไตรมาสหนึ่ง
ครับ
ก็คือตั้งแต่ช่วงกลางๆเดือนกุมภาไปจนกระทั่งถึงปลายปลายเดือนมีนาคมอ่ะ เทรนด์แนวโน้มน่าจะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับจากการที่ดูจากกราฟเทคนิคเพื่อช่วยในการดูเทรนด์หรือแนวโน้มในช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์จนถึงปลายเดือนมีนาเนี่ยนะครับยังคงมีแนวโน้มค่อยๆนะครับไต่ระดับขึ้นไปได้
อืม
แต่จะมีการสลับพักฐานปรับตัวเล็กน้อย
ครับ
เราจะเห็นว่าช่วงนี้เซ็ตมันก็ยังมีการไต่ระดับต่อเนื่อง
อืม
แต่ว่าจะสลับระหว่างวันอาจจะมีลบบ้างบวกบ้างหรือวันหนึ่งบวกสักสิบจุดอีกวันหนึ่งลบสักหกจุดถ้ามีการปรับพักฐานแรงๆลงมาแนวรับที่เป็นไปได้จะอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่
อืม พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่
ครับ ไม่เยอะครับประมาณสักยี่สิบจุดนะครับจากตรงนี้
อ่า ครับ
ไม่ใช่เป็นอะไรที่น่ากลัวเพราะว่าเทรนแนวโน้มพักแล้วจะไปต่อครับ
เป็นเทรนด์แนวโน้มคือแม้จะมีพักบ้างแต่ว่าจะไปต่อได้ใช่ไหมครับ
ครับ ไปต่อได้ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือว่าพอหุ้นเริ่มมีการพักฐานแล้วข่าวหรือ information ที่ร้ายๆเนี่ยมันมักจะออกมานะครับจะทำให้เราลังเลหรือว่าอาจจะไม่กล้าซื้อซึ่งแน่นอนการปรับพักฐานเนี่ยหุ้นดีๆราคาที่ยังถูกอยู่ยังมีหลายตัว
อ้าว อืม
นะครับบางตัวก่อนหน้านี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี และราคาปรับพักฐานลงมาก็อาจจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจอันนี้มันต้องตัดกันที่แนวคิดถ้าเรารู้แน่ๆว่าในอนาคตไตรมาสสองหรือไตรมาสสามในหุ้นมันจะขึ้นต่อ
อืม ครับ
การปรับพักฐานช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีครับ
อ่า เพราะฉะนั้นนี่คือเทรนด์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังของไตรมาสหนึ่งนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อาจารย์เบฟมองว่ายังคงจะมีแนวโน้มค่อยๆไต่ระดับขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่อยๆขึ้น ครับ
แต่อาจจะมีการพักฐานบ้างนะครับแต่ว่าไม่แรงนะเอ่อ
ครับ ไม่รุนแรงครับ
น่าจะไปพักฐานแถวๆนี้แหละ หนึ่งพัน ห้าเจ็ดศูนย์
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับถึงต่ำกว่านี้ก็ต่ำกว่านี้ไปได้ไม่มากนักนะครับ
ครับ ไม่มากนักครับ
แล้วเทรนด์ของหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์กับกลุ่มสื่อสารครึ่งหลังของไตรมาสหนึ่งจะเป็นยังไงครับอาจารย์เบฟครับ
ครับ ดูจากเทรนด์ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าช่วงก่อนหน้านี้กลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีปัจจัยที่เข้ามาแพ็กสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อย่าง อย่างแรกคือเรื่องผลประกอบการ
ครับ
ที่เขาประกาศไปเรื่องที่สองคือเรื่องของ เอ็น พี แอล ในบางธนาคารนะครับทำให้ราคายังขึ้นมายังไม่ได้สูงมากนักในบางตัว
อ่า
อย่างตัวที่เราจะเห็นเลยว่ามันยังไม่ค่อยขึ้นอย่าง เอส ซี บี อย่างเงี้ยธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยยังไม่ค่อยขึ้น
ครับ อืม
หรือหุ้นธนาคารตัวเล็กๆบางตัวเนี่ยยังไม่ขึ้นแต่แนวโน้มซึ่งถ้าเราดูจากกราฟแล้วเนี่ยเราจะพบว่าเซ็ตเนี่ยสามารถขึ้นไปต่อได้
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเรามาดูส่วนประกอบในตัวเซ็ตห้าสิบนะครับเราจะพบว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยเวทเซ็ตห้าสิบอยู่เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าเซ็ตห้าสิบมันขึ้นกลุ่มธนาคารก็จะขึ้น
ครับ
อีกตัวหนึ่งที่
แล้วกลุ่ม สื่อสารใช่ไหม
ใช่ก็เป็นกลุ่มสื่อสาร เพราะว่าเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้กลุ่มสื่อสารเนี่ยราคาพักลงมาเยอะมาก
ครับ
อย่างตัวของ Advance ตัวของ InTouch หรือตัวของ True ตอนนี้เริ่มดีขึ้นมาแล้ว ซึ่งถามว่าเขาจะไปต่อไหม จากกราฟเนี่ยมองว่าน่าจะไปต่อ มีระยะทางพอจะไปได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มสองกลุ่มนี้มีสัดส่วนการเวทตลาดที่เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นการไปเนี่ยมันน่าจะไปต่อ
อ่านะครับอาจารย์เบฟมองว่าดูจากกราฟแล้วหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ดีหุ้นในกลุ่มสื่อสารก็ดี
ครับ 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 ครับ
จะกลับมาเป็นตัวนำพาให้ดัชนีไต่ระดับขึ้นไปต่อได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แนวรับสำคัญรอบนี้อาจารย์มองว่าสักหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์หรือต่ำลงไปเล็กน้อยน่าจะรับได้อยู่นะครับ
น่าจะรับได้อยู่ครับ
แล้วแนวต้านสำคัญด้านบนจะขึ้นไปแถวไหนครับท่านอาจารย์
แนวต้านสำคัญในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนมีนาเนี่ยครับ แนวต้านสำคัญอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ ถ้าภายในเดือนครึ่งสองเดือนนี้สามารถผ่าน
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ ไปได้ เป้าต่อไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก เลยครับ
โอ้แนวต้านสำคัญแรกคือ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ จุดนะครับ
ใช่ครับ
หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ จุดจะเป็นแนวต้านแรกนะครับ
ครับ ครับ นะครับถ้า
ถ้าสามารถไต่และข้ามระดับไปได้เนี่ยแนวต้านต่อไปจะอยู่แถวไหนครับ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ครับ หนึ่งตองหก
<laughs> จะขึ้นไปเห็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหกจุดเป็นป้ายต่อไปนะครับ
ใช่ ครับ ใช่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย หนึ่งหกหนึ่งสี่
อ่า
เนี่ยต้องผ่านให้ได้ ซึ่งผมมองว่าถ้ามีการปรับพักฐานเนี่ย แล้วราคาลงไม่เยอะหรือเซ็ตลงไม่เยอะเนี่ย เป้าที่บอกไปขั้นต้นเนี่ย มันน่าจะถึงแน่นอนอยู่แล้วครับ
อ่านะถ้าปรับฐานไม่เยอะไม่หลุดจาก
นะครับ ครับ
หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ลงไปเยอะมากเนี่ยโอกาสที่จะไต่ขึ้นไปทะลุ
ครับ ครับ
หนึ่งหกหนึ่งสี่ ก็จะมีสูงขึ้นนะครับ
ครับ ภายในเดือนครึ่งสองเดือนเนี่ยแหละครับ
อ่าแล้วถ้าทะลุ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ จุดได้แนวต้านต่อไปก็คือ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก จุดนะครับ
ครับ
นี่จะเป็นระดับสูงสุดของปีหรือเปล่าครับอาจารย์เบฟ
สูงสุดของปีเราดูตรงหนึ่งตองหกครับ แต่ผมคิดว่าภายในปีนี้ยังไงหนึ่งหกหกหกเห็นแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าข้ามไปเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกที
อ่าเอาแนวต้านสำคัญสองแนวต้านนี้ก่อนนะ
ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยวทะลุเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ
ครับ ได้ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้สูงสุดเนี่ย หนึ่ หกหกหก มีโอกาสเห็นในอีกไม่ช้านี้นะครับ
ครับ
ถ้าเราโฟกัสเป็นรายหุ้นบ้างล่ะครับ
ครับ
อาจารย์เบฟครับด้วยสัญญาณทางเทคนิคนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูกราฟเนี่ยขอหุ้นกราฟเด่นในช่วงครึ่งแรกของปีเนี่ยขอไม่เยอะขอไม่เกินสักสี่บริษัทก็แล้วกันครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ ที่ผมดูหุ้นกราฟเด่น แล้วก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้างมีพื้นฐานดีด้วย
อืม
ตัวแรกจะขอนำมาฝากท่านผู้ฟังคือหุ้นของบริษัท บี แอล เอ นะครับ
บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ ราคาค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา สัญญาณเชิงบวกมีมาตั้งแต่ประมาณเมื่อ สองถึงสาม วันก่อน ราคาก็ข้ามเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมา
อืม
นะครับ แล้วค่อยๆเลี้ยงตัวอยู่ได้ แนวรองรับถ้าเกิดมีการย่อนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบบาท ยี่สิบห้า สตางค์
ห้าสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์นี่ถ้าเกิดลงมาตรงนี้เนี่ยซื้อได้เหรอครับอาจารย์ครับ
เป็น สามารถเข้าซื้อได้ครับ
นะห้าสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์เป็นแนวรับแรกนะครับ
ครับ แนวรับที่สองอยู่ที่ สี่สิบเก้าบาท ห้าสิบ สตางค์ครับ
สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์จะเป็นแนวรับที่สองแนวรับที่สองเนี่ยให้ทำไงอาจารย์
ครับ แนวรับแรกเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยเราแบ่งซื้อเข้าไปก่อนได้ครับเช่น
อ๋อ
ในแนวรับแรกเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันจะลงต่อหรือเปล่า เราจะแบ่งซื้อแค่ประมาณ สาม ส่วนในสิบส่วน
อืม ครับ
นะครับ และพอลงมาในแนวรับที่สองเราค่อยแบ่งซื้อส่วนที่เหลือนะครับ average มันจะได้ราคาที่ต่ำพอสมควร
อ๋อ อ๋อเวลาอาจารย์เบฟให้แนวรับเนี่ยจะให้ไว้สองแนว
ครับ ครับ ใช่ครับ
แนวรับแรกก็ซื้อส่วนหนึ่งแนวรับที่สองเนี่ยนะก็จัดหนักได้นะครับ
ใช่ครับ ได้ครับแต่ว่าท่านนักลงทุนบางท่านไม่ชอบหลายไม้
เพราะฉะนั้น อืม
ไม้เดียวไปเลยครับ
<laughs> จะเป็นแนวรับแรกหรือแนวรับที่สองก็ได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตัวแรก บี แอล เอ บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
แนวรับแรกคือห้าสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์
ครับ
แนวรับที่สองคือสี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ
ครับ
แล้วฝั่งแนวต้านล่ะครับ
ส่วนแนวต้าน อยู่ที่แนวต้านแรกนะครับ ห้าสิบสอง บาท ซึ่งวันนี้มาถึงแล้ว แล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาท ห้าสิบสตางค์
ครับ
และแนวรับที่เป็นไปได้ก็คือ หกสิบเอ็ด บาท
อ๋อแนวต้านมีสามแนวนะครับ
มีสามแนวครับ
มีห้าสิบสองบาท
ครับ
มีห้าสิบห้าบาทห้าสิบแล้วก็มีหกสิบเอ็ดบาทนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ทำไมแนวต้านต้องให้ไว้สามแนวครับ
สามแนวเนี้ยเป็นแนวคิดในการแบ่งขายหุ้นเป็นล็อตๆ เอาชีวิตจริงในการลงทุน ไม่มีใครสามารถขายหุ้นณจุดที่สูงที่สุดได้นะครับ อันนี้เป็นไปได้ยากแต่เราสามารถแบ่งขายตามแนวต้านได้เพื่อให้ได้ราคาที่เราต้องการ
ครับ อ่า
การขายตามแนวต้านเป็นอะไรที่สามารถทำได้จริง
ให้แบ่งเป็นอย่างน้อยสามไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ ในจังหวะขายครับ
อ่า แล้วแต่นะครับก็แนวต้านของทางกรุงเทพประกันชีวิตนะครับมีสามแนวนะครับแนวต้านแรกห้าสิบสองบาทแนวต้านที่สอง
ครับ ครับ
ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์
ครับ
แล้วแนวต้านที่สามคือหกสิบเอ็ดบาทนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือหุ้นกราฟเด่นตัวแรกก็คือบี
ครับ
แอล เอ นั่นเองนะครับมาดูหุ้นกราฟเด่นตัวที่สองครับ
ครับ ตัวที่สองจะเป็นตัวของ เอส ซี ซี นะครับ
บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือว่า
ปูนซีเมนต์ไทย
เอส ซี ซี นะครับ
ใช่ครับ อย่างที่เราเห็นว่าราคาก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา ซึ่งตอนแรกเนี่ยเมื่อประมาณสัก สองถึงสาม เดือนก่อนเนี่ยลงไปพักฐานอยู่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาท
อืม
นะครับ ตอนนี้ทะลุ ห้าร้อย บาทขึ้นมาแล้วครับ แล้วค่อยๆเลี้ยงเลี้ยงทรงๆอยู่
อืม
แถวๆประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ แนวรองรับที่สามารถเป็นไปได้สำหรับตัวหุ้นปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยอยู่ประมาณ ห้า ร้อยสิบสอง
แนวรับแรกคือห้าร้อยสิบสองบาทนะครับ
ใช่ครับ
แล้วแนวรับต่อมาแล้วครับ
แนวรับถัดมาอยู่ประมาณห้าร้อยสี่นะครับ
แนวรับต่อมาคือห้าร้อยสี่บาทนะครับ
ครับ
แล้วฝั่งแนวต้านล่ะครับ
แนวต้านแรกอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบหกบาทครับ แนวต้านที่สองอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบบาท แนวต้านอีกแนวหนึ่งที่เป็นไปได้คือห้าร้อยห้าสิบสี่บาท
นะครับแนวรับมีสองแนวสำหรับปูนซีเมนต์ไทยนะครับ
ครับ ครับ
แนวรับแรกห้าร้อยสิบสองบาท
ครับ
แนวรับที่สองคือห้าร้อยสี่บาท
ครับ
ส่วนฝั่งแนวต้านมีสามแนวแนวต้านแรกคือห้าร้อยยี่สิบหกบาทแนวต้านที่สองคือห้าร้อยสี่สิบบาท
ครับ
และแนวต้านที่สามก็คือห้าร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับหุ้นปูนใหญ่นะครับ
ครับ
เอาละครับขยับมาดูหุ้นกราฟเด่นนะครับเป็นตัวที่สามนะครับอาจารย์ครับ
จะเป็นตัวของ เอ โอ ที นะครับ
โอ้โหนี่หุ้นพิมพ์นิยมนี่ครับ
พิมพ์นิยมครับ แนวรับ เอ โอ ที แนวรับแรกอยู่ที่ สี่สิบบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ แนวรับถ้าลงต่อนะครับอยู่ที่ สี่สิบบาท
เอ โอ ที นะครับท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ ครับ
แนวรับแรกสี่สิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แนวรับที่สองคือสี่สิบบาทถ้วนๆนะครับแล้วฝั่งแนวต้านครับ
ใช่ครับ แนวแรกอยู่ สี่สิบสอง บาทครับ
ครับ
แนวถัดไปอยู่ สี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ แล้วก็อีกแนวหนึ่งที่เป็นไปได้คือ สี่สิบแปด บาท
แนวต้านมีสามแนวเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ
แนวต้านแรกของ เอ โอ ที จะอยู่ที่สี่สิบสองบาทแนวต้านที่สองจะอยู่ที่สี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์
ครับ
และแนวต้านที่สามก็คือสี่สิบแปดบาทนะครับเอาละครับกราฟหุ้นเด่นผ่านไปแล้วสามบริษัทมาถึงบริษัทที่สี่บริษัทสุดท้ายแล้วครับอาจารย์เบฟครับ
ครับ วันนี้ขอนำเสนอกราฟหุ้นเด่นของตัว ซี บี จี นะครับ
อ๋อคุณพี่แอดนะ
ครับ เป็นตัวของคาราบาวกรุ๊ปนะครับ
ครับ
แนวรองรับมีสองแนวเช่นกัน แนวรับแรกอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์ แนวรองรับที่สองอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ บาท
แนวรับของคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนแนวรับแรกเจ็ดสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์
ครับ ใช่ครับ
แนวรับที่สองลงไปอยู่ที่เจ็ดสิบสี่บาทนะครับ
ครับ
แล้วฝั่งแนวต้านล่ะครับ
ส่วนแนวต้าน ถ้าราคามีการไต่ระดับขึ้น แนวต้านแรกอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาท ถ้าสามารถผ่านระดับ เจ็ดสิบเจ็ด บาทขึ้นไปได้ แนวถัดไปจะอยู่ที่
ครับ
แปดสิบสอง บาท แนวสุดท้ายที่เป็นไปได้สำหรับช่วงเวลาไตรมาสสาม หรือภายในปีนี้คืออยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ บาทครับสำหรับตัว
นะครับ
ซี บี จี ครับ
ตัวของคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนแนวต้านก็มีสามแนวเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
แนวต้านแรกเจ็ดสิบเจ็ดบาทแนวต้านที่สอง แปดสิบสองบาทและแนวต้านที่สามก็คือเก้าสิบบาทนะครับ
ถูกต้องครับ
นี่คือสี่หุ้นกราฟเด่นจากทางอาจารย์เบฟนะครับได้แก่กรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนหรือ
ครับ
บี แอล เอ ตัวต่อมาคือปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือ เอส ซี ซี นะครับ
ครับ
ตัวที่สามก็คือท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ เอ โอ ที และปิดท้ายด้วยคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่า
ครับ
ซี บี จี นะครับ
ใช่ครับ
อาจารย์ครับเราดูกราฟเทคนิคแล้วเนี่ย จำเป็นแค่ไหนที่ควรจะต้องไปทำการบ้านในเชิงปัจจัยพื้นฐานต่อครับอาจารย์เบฟ
เรามีความจำเป็นครับเพราะว่าการดูกราฟเทคนิคอย่างอย่างที่ท่านนักลงทุนหรือท่านผู้ฟังทราบกันเนี่ยว่ากราฟเทคนิคเนี่ย main หลักของเครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยใช้ในการจับจังหวะการเข้าซื้อขายวัดหาเป้าหมายราคาการตัดสินใจการใช้การ stop loss อันนี้คือส่วนของหน้าที่หลักของกราฟเทคนิคกราฟเทคนิคสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เครื่องมือแบบไหน
อืม ครับ
แต่สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือว่าด้านของปัจจัยพื้นฐาน
อืม
เราควรจะเลือกหุ้นหรือเลือกดูกราฟของหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานค่อนข้างดีถ้าเป็นนักลงทุนหลายๆท่านที่ผมเจอมักจะมีคำถามถามผมว่า
อืม
เราจำเป็นต้องดูกราฟหรือซื้อหุ้นของบริษัทที่มีพื้นฐานดีหรือเปล่าผมบอกว่าอันนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นนักลงทุนประเภทไหน
อืม
นะครับถ้าเราเป็นนักเก็งกำไรเราอาจจะไม่ต้องเลือกหุ้นที่พื้นฐานดีมากก็ได้
ครับ
นะครับแต่เราต้องให้น้ำหนักของการดูกราฟมากกว่าแต่ถ้าเราเป็นนักลงทุนประเภทที่เล่นรอบนะครับหรือบางท่านเป็นนักลงทุนที่ถือลงทุนสามปีห้าปีอย่างนี้เราต้องไปดูพื้นฐานมากมันขึ้นอยู่กับว่ามันจะลิงก์กับตัวเราว่าเราเลือกเป็นนักลงทุนแบบไหน
ครับ อา
portfolio ของเราแล้วก็หุ้นที่เราเลือก
ครับ อ่า ถ้าเป็นนักเก็งกำไรไม่ต้องไปดูพื้นฐานก็ได้นะ
ดูได้นิดหน่อยแต่ไม่ต้องไปอิงมาก
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเล่นรอบระยะยาวขึ้น หรือว่าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวปี
ครับ ครับ
สาม ปี ห้า ปี สมควรอย่างยิ่งที่ต้องลงไปวิเคราะห์ถึงปัจจัยพื้นฐานประกอบไปด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับประกอบไปด้วยแต่เราจะใช้กราฟในการตัดสินใจซื้อขายนะครับ
อาจารย์เบฟครับ
อันนี้
ถามไม่จริง หน้าที่ของกราฟเทคนิค หน้าที่ของชาร์ตเนี่ย
ครับ
หัวใจของมันคืออะไรอาจารย์
หัวใจของกราฟเทคนิคหรือชาร์ตเนี่ยหัวใจของมันคือมันต้องสามารถตอบคำถามในสิ่งที่เราอยากรู้ให้เราได้
อืม
ซึ่งถามว่ามันจะตอบเราได้ยังไงนะมีทั้งตอบแบบช้าหรือตอบแบบเร็ว
อืม
นะครับช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับว่าเราใช้กราฟถูกวิธีหรือเปล่า
อืม
บางท่านเป็นนักลงทุนระยะสั้นมาก
ครับ
แต่ดันไปดูกราฟใน frame ที่ใหญ่เกินไปเช่นบางท่านเทรดเป็น
อืม
day trade เทรดภายในวันหรือเล่นสั้นแค่สองวันดันไปดูชาร์ตที่เป็นระดับ
ครับ
weekly chart อย่างนี้
<chuckles> นี่ไม่ใช่แล้ว
มันไม่ใช่แล้วเพราะว่าหนึ่งแท่งมันจะเป็นหนึ่งสัปดาห์เราจะแทบไม่เห็นการขยับของแท่งเลยหมายถึงว่าแท่งราคา
อา ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น candlestick หรือ bar chart อันนี้เราต้องเลือกชาร์ตให้ถูกกับเราถ้าเราเป็นนักลงทุนระยะสั้นหรือ
อืม
day trade เราต้องดู frame ที่ย่อยหน่อยเช่น daily chart
อืม
คือหนึ่งแท่งแทนหนึ่งวัน
ครับ
หรือหกสิบนาทีคือหนึ่งแท่งแทนหกสิบนาทีหรือต่ำกว่าหกสิบนาทีอาจจะเป็นสามสิบนาทีมันจะทำให้เราเห็นการเคลื่อนไหวของราคาและเทรนระยะสั้นได้
ครับ อา
อันนี้คือสิ่งที่ท่านนักลงทุนเนี่ยต้องเข้าใจก่อน
อาจารย์เบฟเคยพูดไว้ว่าหน้าที่ของชาร์ตกราฟเทคนิคที่ถูกต้องเนี่ยตามหลักสากลก็คือให้ใช้ทำกำไรได้ดีช่วยชีวิตเราได้ถูกต้องไหมครับแต่ว่าต้องตั้งชาร์ตให้ถูกต้องตามหลักนะ
นะครับ ใช่ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าตั้งชาร์ตดูชาร์ตไม่ถูกเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อการวิเคราะห์ก็ได้
ครับ
โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ค่าของเครื่องมือต้องใช้ให้เหมาะกับนโยบายการลงทุนและหุ้นที่เราเลือกซื้อขายด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อยากจะฝากคำแนะนำหรือจะฝากคำเตือนอะไรไปยังผู้ลงทุนเชิญครับอาจารย์เบฟ
คำแนะนำดีกว่าครับคำเตือนจะดูน่ากลัวจนเกินไป
<chuckles> ครับ
คำแนะนำคือว่าเรา ต้องหาตัวเองให้เจอว่าจริงๆเนี่ยเราเป็นนักลงทุนแบบไหน
อืม
การหาตัวเองให้เจอเนี่ยจะส่งผลต่อชีวิตในการลงทุนของเรา
อืม
เช่นบางท่านไม่ค่อยมีเวลาทำงานออฟฟิศนโยบายการลงทุนควรจะเป็นแบบหนึ่งบางท่านเป็นเจ้าของกิจการการลงทุนควรจะเป็นแบบหนึ่งบางท่านเป็น
ครับ
full time trade การลงทุนก็จะเป็นแบบหนึ่งมันจะขึ้นกับเราเลือกเป็นแบบไหน
ครับ
แล้วการเราเลือกเป็นนักลงทุนแบบไหนมันจะขึ้นว่าเราจะเลือกหุ้นเข้ามาใน portfolio ซื้อขายลงทุนเป็นแบบไหน
อา
นะครับและเราจะดูกราฟแบบไหนสี่อย่างนี้มันจะเป็นเรื่องที่เรามันจะลิงก์กันเป็นทอดๆถ้าเราไม่เลือกไม่ทำให้มันลิงก์กันชีวิตการลงทุนเราจะเหนื่อยเราจะรู้สึกเหนื่อยอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากท่านนักลงทุนและท่านผู้ฟังไว้
ครับ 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 โอ้โฮ เป็นประโยชน์อย่างสูงเลยนะครับโอกาสหน้าคงได้คุยกันอีกนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ได้ครับคุณยุทธนาครับยินดีครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์เบฟครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ครับ ท่านอาจารย์เบฟ คุณธัญพัฒน์ ธัญศิริ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคนะครับ มาคุยถึงเทรนด์แนวโน้มหุ้นในช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์ และก็มาฝากหุ้นกราฟเด่นเอาไว้ ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ เอาละครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดย พฤกษาเรียลเอสเตท บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ คอนโด โทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า หรือ พฤกษา ดอทคอม